มีใครเป็นเหมือนแชทไหมคะ ทำงาน สาม นาทีถ่ายโทรศัพท์ต่ออีก สิบ นาที กลับไปทำงานอีก สอง นาทีถ่ายโทรศัพท์ต่ออีกครึ่งชั่วโมง ไม่โฟกัสเลย คลิปนี้เราจะมาแก้ปัญหากัน เรามาทำงานกันแบบโฟกัสกันดีกว่าค่ะ ยุคที่เราต้องทำงานจากที่บ้านนะคะทุกคน คือเราก็ควรจะโฟกัสใช่ไหม แต่ว่าเราแบบนั่งทำงาน สอง นาทีแล้วเราก็เดินไปรดน้ำต้นไม้ ทำงานอีก ห้า นาทีแล้วเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำ ทำงานอีก สอง นาทีแล้วเราก็เดินไปหาขนมกิน ทำงานอีกแป๊บนึงเราก็เดินไปเล่นกับแมวอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ <laughs> มันพังพินาศมาก คือฉันเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแบบเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ย ฉันก็เลยแบบลองวิธีต่างๆที่ช่วยให้แชทเนี่ยโฟกัสมากยิ่งขึ้นแล้วแชทลองแล้วมันได้ผลไง ฉันก็เลยจะเอาวิธีนี้มาแชร์กันเพื่อที่เราจะได้เพิ่มความ productive ในการทำงานของเราให้มันเยอะยิ่งขึ้น แทนที่จะแบบทำงานไปนอนเอือดๆไปอะไรเงี้ยอาจจะได้งานที่เยอะมากขึ้นนะคะ ลองเอาไปทำดู ทีนี้วิธีต่างๆจะมีอะไรบ้าง ตามแชทมาค่ะ วิธีแรกนะคะก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยเซตเป้าหมาย แต่ set goal ในแต่ละวันเนี่ยนะคะ แต่ให้เป็นเป้าหมายเล็กๆๆๆๆๆทำ to do list ทำเป้าหมายแต่ละวันไว้เลยค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เหตุผลที่ให้เซตเล็กๆเนี่ย เพราะว่าถ้าเราเซตเป้าหมายใหญ่ สมมติทำโปรเจกต์ส่งเจ้านาย ซักผ้า เล่นกับแมว ทั้งวันมีแค่สาม to do list แต่อีทำโปรเจกต์กับส่งเจ้านายเนี่ย เชื่อฉันไหมมันไม่เสร็จ มันจะไม่เสร็จ เพราะเราจะเออมึนงงว่าแบบต้องทำอะไรแล้วยังไงต่อแล้วยังไงแล้วอะไรอีกอย่างเงี้ย วิธีการที่ฉันบอกว่าให้เซตเป้าให้มันเล็กๆอะค่ะ คือแทนที่เราจะเขียนว่าทำโปรเจกต์นึกออกปะเราก็เขียนเป็นเริ่มโปรเจกต์หนึ่ง plan ดูภาพรวม สอง ดู mood and tone สาม หา reference สี่ list เลยว่าต้องติดต่อใคร ห้า ติดต่อคนนั้นแหละ เราก็จะเริ่มแบบเริ่มเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ในหัวจะเริ่มมีภาพว่าอ๋อต้องทำอันนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วอันไหนเสร็จแล้วขีดค่า ค่าทิ้งไปเลยค่ะ ความรู้สึกตอนได้ค่าแบบขีดค่าทิ้งนี่แม่งแบบโคตรฟินอะเป็นความรู้สึกแบบฮึมเสร็จแล้วแกอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันคือ point เพราะการเซตเป้าเล็กๆอะค่ะ มันทำให้เราสามารถ celebrate small win ได้ คือถึงจะเป็นชัยชนะเล็กๆก็เหอะ แต่ชนะเหมือนกัน คือชนะกีฬาสีที่โรงเรียนกับชนะโอลิมปิก ก็คือชนะเหมือนกัน หรือวะ <laughs> นั่นแหละ มันคือชัยชนะเล็กๆที่แบบหล่อเลี้ยงหัวใจอ่ะ มันจะให้แบบจิตใจชุ่มชื่น แฮปปี้จังเลย การได้ขีดค่าทิ้งทีละอัน หนึ่ง สอง เสร็จแล้วโว้ย เสร็จแล้วโว้ย อย่างเงี้ย มันฟินมากค่ะทุกคน ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะ อ๋อ แล้วเป็นไปได้ plan ไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะคะ ตอนเช้ามาจะได้ไม่เออ สืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้ค่ะ จะนับเป็นข้อหนึ่งครึ่งก็ได้ แต่การเซตเป้าหมายอะค่ะ ต้อง prioritize ด้วยนะ คือต้องดูต้องจัดลำดับความสำคัญด้วยนะคะ <laughs> ว่าแบบอันนี้สำคัญสุดทำก่อน อันนี้สำคัญน้อยกว่าทำที่สอง อันนี้สำคัญน้อยสุดเลยทำสุดท้าย เพื่อให้เรามีแรงต่อไป คือนึกออกไหมสมมติทำเรื่องง่ายๆก่อนนะคะ สมองเรามันจะเริ่มเบลอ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 พอไปถึงอันที่มันยาก ซึ่งเราเซตมันไว้เป็นอันสุดท้ายเลย คือไม่อยากทำอ่ะ แต่ตอนนั้นอ่ะ คือสมองเหนื่อยแล้ว ร่างกายเหนื่อยแล้ว คิดอะไรก็จะคิดไม่ค่อยออกแล้ว เพราะฉะนั้นทำงานยากสุด ทำงานสำคัญสุดเป็นอันดับแรกนะคะ ข้อสองคือการกำจัดสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งกีดขวางการทำงานของเราออกไปให้เยอะที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นรอบโต๊ะ ขนม หนังสือ หรือใหญ่ที่สุดเลยคือโทรศัพท์ <laughs> คือบางทีฉันเข้าใจว่าเราจะต้องใช้โทรศัพท์ในการติดต่อในการคุย ถ้าจะต้องคุยโทรศัพท์ ก็ปิดเน็ตไปเลย มันจะได้ทำให้เราแบบ ไม่วอกไม่แวบไปเข้าแอปอื่น ไปถ่ายอย่างอื่น ไปเปิด Facebook ไปดู Twitter ไปถ่าย ไอ จี นึกออกไหมคะ คือถ้าจะเซตมันไว้โทรก็เซตมันไว้โทรละกัน ถ้าต้องใช้ ไลน์ แนะนำว่าให้ใช้ ไลน์ ในคอม เพราะมันช่วยให้เราแบบ away ให้เราแบบไม่อยู่กับโทรศัพท์นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี คือไลน์ในคอมใช้ได้ก็นั่งคุยในในคอมไปค่ะ การไม่หยิบโทรศัพท์คือเรื่องดี แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่อยากเอามันออกไป อยากให้มันอยู่ใกล้ๆตัว ฉันแนะนำแอปนี้ นี่ หน้าตาจะลายๆนิดนึงเห็นไหมเนี่ย แอปชื่อ Forest คือแอปที่แบบทำให้เราโฟกัสแบบดีๆ ให้เราปลูกต้นไม้จ้ะ เลือกเวลาได้ว่าจะปลูกต้นไม้แบบเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ สมมุติว่าปลูกต้นไม้สิบนาที ก็ปลูกไป สิบนาที มันมีเสียงด้วยนะ เออ นั่งฟังเสียงนก เสียงไม้ เสียงกา เสียงไก่ไป แอปมันจะบอกด้วยว่าแบบ วางโทรศัพท์ลงเดี๋ยวนี้ บางทีหยิบกันขึ้นมา มันด่าด้วยนะว่าให้ go back to your work เออ จุดเนี้ย อาจจะต้องใช้แอปในการช่วยด่าแล้วก็ช่วยเตือนสติแล้วแหละ ขอปิดเสียงก่อน ทุกคนฟังฉันเข้าใจไหม คือจุดเนี้ยมันอาจจะแบบเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องใช้แอปในการแบบในการล็อกโทรศัพท์อะเพราะว่าเราไม่มีสติในการรู้ตัว เราอาจจะคว้ามันแล้วก็ไถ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 แบบงงๆ แล้วก็เวลาผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่งโดยเป่าๆปี้ๆอะแบบใช่หรอ ลองดูนะคะ แอปนี้ฉันชอบมากเลย โอเค สิบนาทีตั้งไว้ อีกวิธีหนึ่งที่ฉันชอบเหมือนกัน ก็คือเทคนิคที่ชื่อว่า Pomodoro หรือเทคนิคพี่มะเขือเทศ ซึ่งเทคนิคพี่มะเขือเทศเนี่ยค่ะ เขาให้เซตแบบเซตเวลาไว้เลยว่าเราอ่ะจะทำงานกี่นาทีให้แบบโฟกัส ซึ่งเขาบอกว่า ยี่สิบห้า นาที คือช่วงเวลาของการโฟกัสที่ดีที่สุด ตัดสินใจอันดับแรกคือตัดสินใจเลยว่าจะทำงานอะไร อันที่สองเซตเวลา ยี่สิบห้า นาที อันที่สามคือนั่งทำนั่งทำไปเรื่อยๆเลยจนกว่า ยี่สิบห้า นาทีจะหมด พอหมดปุ๊บเบรกห้านาที เบรกเล็กๆ เบรกเล็กๆ แล้วก็ถ้ามันยังไม่เสร็จ กลับไปเซตเวลาใหม่ ยี่สิบห้า นาที แล้วทุกๆ สี่เบรกเล็ก ให้เรา take แบบเบรกใหญ่ สิบห้าถึงสามสิบ นาที นั่นก็คือแบบขั้นตอนเอาแบบไทม์ไลน์ของเทคนิคของพี่มะเขือเทศนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยฉันก็พบว่า ยี่สิบห้า นาทีอ่ะบางงานมันก็เสร็จแล้วไง พอเสร็จแล้วแล้วเราก็ เย้ cross off the list คือจบแล้วแล้วก็เบรกแป๊บหนึ่ง ห้า นาที สิบ นาที ถ้ายังมีงานอย่างอื่นต่อก็เปลี่ยน เปลี่ยนแบบภารกิจที่เราต้องทำอะไรเงี้ย แต่การเซตเวลาไว้ ยี่สิบห้า นาทีเนี่ย มันทำให้เราโฟกัสแบบโฟกัสจริงๆ แล้วก็เซตแอป Forest ไปเลยว่า ยี่สิบห้า นาทีแก โอเคนะ ยี่สิบห้า แล้วแบบตั้งใจฮึบ ฮึบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วก็พักเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ เทคนิคที่สี่หรือเปล่า เออ เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> เมื่อกี้นี้ถ้าใครจำได้ในแอปมันมีเสียงใช่ไหมคะ เป็นเสียงแบบเสียงป่าเสียงน้ำเสียงนกเสียงอะไรอย่างนี้ ซึ่งเสียงพวกนี้ค่ะมันทำให้เราโฟกัสได้ดียิ่งขึ้น การเปิดเสียงที่ทำให้เราโฟกัสมันก็จะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นถูกไหมคะ ทีนี้เสียงประเภทนี้มันไม่ได้มีแค่แบบเสียงนกเสียงน้ำเสียงลมเท่านั้น เสียงดนตรีก็ได้เหมือนกัน เปิดไว้เลย YouTube เต็มไปหมดเลยค่ะใน YouTube ค่ะทุกคน เลือกได้เลยว่าอยากได้เพลงแบบชอบเพลงเปียโน ชอบเพลงแจ๊ส ชอบเพลงคลาสสิก แล้วแต่เลยจ้า แต่การเปิดเพลงมันช่วยได้จริงๆ ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไป เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเสียง เรื่องเพลงทั้งหลาย เรื่องกลิ่นสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ มันมีงานวิจัยออกมานะว่าคนเราอ่ะจะจำกลิ่นของสภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งที่ตัวเองอ่ะทำณตอนนั้น เช่น เราอ่ะจะแบบเป็นกลิ่นหมอน สมมุติเราจะได้กลิ่นหมอนของเราทุกวันเลย พอเราได้กลิ่นเดียวกันนั้นปุ๊บ เราจะง่วงทันทีเลย ง่วง สมมุติเราได้กลิ่นอะไรที่แบบเป็นกลิ่นส้มกลิ่นสดใส เราจะมีพลังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ละคนอ่ะเขาจะชอบกลิ่นไม่เหมือนกัน ทีนี้ฉันแนะนำว่าให้ลองหากลิ่นที่มันเหมาะกับตัวเอง แล้วก็เซตไปเลยว่ากลิ่นนี้สำหรับตอนนอน กลิ่นนี้สำหรับตอนทำงาน กลิ่นนี้เอาไว้แบบชิลๆสบายๆ ซึ่งมีแกดเจิต รอบนี้มีแกดเจิต นี่ มีน้องที่แบบพ่นน้ำพ่นไอน้ำ ซึ่งน้องคนนี้ซื้อมาจาก AliExpress ประมาณ สองร้อย กว่าบาท นี่ คือใส่น้ำแล้วก็หยอดน้ำมันหอมระเหย พวก essential oil กลิ่นที่เราชอบลงไปแล้วเราก็เสียบปลั๊ก น้องจะมีสายเป็นสายแบบ ยู เอส บี มาให้นะคะ อย่างนี้ แล้วน้องก็จะพ่นฟูฟูฟูดีงามมาก ซึ่งมันก็แล้วแต่กลิ่นที่เราชอบไง ลองไปแบบดมๆดูแล้วกันว่าแบบเป็นคนชอบกลิ่นประเภทไหน อย่างแชทอะแชทจะชอบกลิ่นแบบกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่น spearmint อะไรเงี้ย หรือบางทีก็เอามาผสมผสม เอากลิ่นนู่นกลิ่นนี้มาผสมกัน ให้ได้กลิ่นที่ชอบ แล้วก็เปิดน้องนางคนนี้ ดีดี ทีนี้ ถ้าสั่งไม่ทันหรือว่าไม่ได้ชอบไม่ได้แบบปลื้มปิ่มกับการเล่นเป็นขวดเล็กๆใช่ไหมคะ แชทก็มีเวอร์ชั่นที่เขาผสมมาให้แล้ว แบรนด์นี้กัสมาเป็น Essential Oil Spray แชทชอบมาก มากมากมาก คือหอมมาก มากจริงๆ ซื้อมาหนึ่งกลิ่นแล้วก็แบบ love มาก นี่คือใช้ใช้จริงๆนะ ใช้จนแบบครึ่งขวดแล้วอะ คือการฉีดแล้วแบบ <sighs> หอมจังเลยอะเธอ เดี๋ยวแชทจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่างนะคะ คือมันดีมากจริง แชทจำราคาไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ แต่ว่ากลิ่นติดนานมาก คือ คือแชทมีนี่แบบ มีกลิ่นที่แบบเซตไว้ใช่ไหมว่ากลิ่นนี้ตอนนอน เนี่ยกลิ่นนี้เลยอะที่แชทเซตไว้ตอนนอน ฉีดตอนกลางคืนอะ ตอนเช้าเดินเข้าห้องอะยังได้กลิ่นอยู่เลยอะ คือจะเป็นกลิ่นที่เบาๆแล้วนะ แต่ยังได้กลิ่นอยู่ คือแบบกลิ่นติดทนมาก love มาก ราคาจำไม่ได้ น่าจะประมาณแบบหกร้อยเจ็ดร้อยละมั้ง ฉันไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่ามันดีมากจริงๆอะ ฉัน love มากจริง มันใช้ง่ายมาก มันแค่แบบสเปรย์ฟึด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 จบ peak ดี อีกอันนึงค่ะทุกคนที่แบบเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้รางวัลตัวเอง คือหลังจากที่เราแบบจบ task คือจะกำหนดก็ได้นะ กำหนดเองเลยว่าจบห้า task จบห้าภารกิจจะได้ขนมหนึ่งชิ้น จบสิบภารกิจจะได้แบบเค้กหนึ่งปอนด์อะไรเงี้ย คืออะไรที่ชอบอ่ะ ก็กำหนดเองได้เลย แต่ว่ามันต้องมี limit นิดนึงนะ ไม่งั้นหลังจบโควิดเราอาจจะกลายเป็นแบบบวมๆได้อะไรเงี้ย ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ว่าการให้รางวัลตัวเองมันสำคัญมากเลยอะค่ะ เพราะว่าเราจะมีแรงในการทำงานต่อไป อย่างแชทเนี่ยก็จะแบบ อ่ะ ทำให้อย่างจบกินขนมได้ ซึ่งขนมเนี่ยเราก็แบบเยอะมาก อย่างวันเนี้ยก็จะเป็นแบบขนมเบื้อง ดี ไอ วาย ซึ่งแบบ เฮ้ยชอบ ครีมไม่อั้น ฝอยทองไม่อั้น แป้งเหลือไม่เป็นไร แต่ฉันต้องได้กินครีมอย่างเงี้ย แบบโอ๊ยมันพีคมากเทอมดีงามมากจริงๆ เอาเป็นแบบขนมที่ชอบ แล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ร้านขนมเบื้อง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน อยากกินละสิ สั่งมา ทุกวันเนี้ย ของกินก็ต้องสั่ง สั่งทุกอย่างเลย ขนมขนมสั่งให้หมดเลย เอาเป็นว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสกับการทำงานนะคะ ซึ่งนี่ทั้งหมดนี้มันเป็นวิธีที่ฉันใช้แล้วฉันรู้สึกว่ามันได้ผลมาก เพราะมันได้งานเยอะมาก มันแบบเฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าเราแบบทำงานได้เยอะขนาดนี้ แบบในวันเดียวเราสามารถทำได้เยอะขนาดนี้จริงๆหรอ ลองเอาไปทำตามดู แล้วจะเหลือเชื่อมากๆว่าแบบเฮ้ย จริงๆศักยภาพในตัวเรามันมีเยอะมาก เราแค่ไม่ได้ขุดออกมา เราแค่ขี้เกียจ เราแค่นอนเอือดๆ ลองเอาไปทำตามดูนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเราจะจับมือกันแน่นๆ ผ่านช่วงนี้ไปด้วยกัน รักนะ จุ๊บๆ สู้ๆนะคะทุกคน เฮ้ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ